สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเอาพี่ๆครับผมเฮามาตามกันต่อเลยนะครับผมเนาะกับเลขหวยซองนะครับผมของอาจารย์แดงเด้อพี่ๆเด้อของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมเนาะแนวทางแม่นๆที่พี่ๆหลายท่านรอติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะสำหรับเลขเด็ดอาจารย์แดงหวยซองชุดนี้นะครับผมเนาะเอาแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมเนาะก็ให้พี่ๆมาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับผมของงวดที่ผ่านมาว่าสถิติมันเป็นยังไงนะครับผมเนาะพี่ๆบางท่านอาจจะยังไม่เห็นพี่ๆบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมนะเอาพี่ๆมาดูกันเลยนะครับผมเนาะสำหรับในงวดวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะครับผมเนาะสถิติก็ดีนะครับผมเนาะสามงวดติดแล้วได้พี่ๆได้หลายงวดติดแล้วนะครับผมนี่วันนี้ให้เด่นเก้ากับสี่มานะครับผมนี่เห็นไหมครับผมนี่เข้าตรงสี่หกนะครับผมแม่นๆตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะจุดสามตัวกับเขานะครับผมเนาะกับเขามา เกือบเกือบเข่าสามตัวนะครับผมเนาะนี่ว่าผมแต่ว่าเขาซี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 มีตรงนี้นะครับผมเนาะถ้าไปตัดเลนก็ได้ทั้งบนทั้งล่างได้นี่เนาะพี่ๆเนาะนี่นะครับผมถือว่าแม่นนะครับผมเนาะในช่องชุดนี้พี่ๆทุกท่านก็รอติดตามกันอยู่นะพี่ๆเด้อนี่อีกวันหนึ่งนะครับผมหน่อยหนึ่งตุลาคมนะครับผมนี่เห็นบ่ครับผม หนึ่งกับสองตัวเด่นนะครับผมเนาะตัวเด่นให้หนึ่งสองเข้าสองศูนย์นะครับผมเนาะเข้าตัวตัวสองศูนย์เลยทีเดียวนะครับผมเนาะพี่ๆนะครับผมนี่ จุดสามตัวก็ได้ก็เกือบได้เห็นบ่ครับผมนี่เห็นบ่ครับผม เกือบได้สามตัวอีกแล้วนะครับผมเนาะงวดนี้นะครับผมเนาะเออเอาพี่ๆเบิ่งเอาดูครับผมนี่มันจะมา รู้สึกว่ามันมันมันจะอยู่ตรงนี้นี่พี่เนาะสองศูนย์เห็นบ่ครับผมเนาะสองศูนย์สองสามเนี่ยบ่ครับผม แสดงว่าเพิ่นเน้นตัวนี้เห็นบ่ครับผมนี่เน้นสองตัวเพิ่นเน้นตัวนี้เห็นบ่ครับผมสองศูนย์สองสามเห็นบ่ครับผมนี่สองศูนย์สองสามเพิ่นอยู่นี่เด้อเห็นบ่งวดนี้คือกันเห็นบ่ครับผมนี่เพิ่นก็เน้นสี่เด้อผมผมเนาะสี่หกสี่สี่เห็นบ่ครับผมสี่สองอยู่นี่ เพิ่นเน้นชุดนี้เถอะแสดงว่าเพิ่นเน้นชุดนี้นะพี่พี่เนาะชุดนี้เพิ่นบ่เน้นเห็นบ่ครับผมเนาะเออเห็นบ่ครับตัวเด่นสองตัวแต่ว่าเพิ่นมาเน้นเห็นบ่ครับผมชุดสามตัวนี่เอาพี่ๆลองเบิ่งชุดสามตัวเด้อพี่ๆเด้อนี่ก็เข้าสามตัว เข้าเท่าตัวบนนะครับผมเข้าชุดบนนะครับผมเนาะนี่สังเกตเบิ่งนี่พี่ๆครับผมนี่ตัวเด่นเพิ่นตัวเด่นเพิ่นอยู่หม่องนี้เด้อพี่ๆเด้อเห็นบ่ครับผม นี่แล้วอีกงวดนึงนะครับผมนี่อีกงวดนึงเห็นบ่ครับผมนี่ อีกงวดนี้เห็นบ่ครับผมนี่ เข้าแปดกับหนึ่งกับแปดให้หนึ่งกับแปดมากกับเข้าทั้งบนทั้งหลังนะครับผมเนาะตัวเด่นนะครับผมเนาะตัวเด่นเขาทั้งสองตัวเลยนะครับผมจับคู่ให้กับหนึ่งสองอยู่ตรงนี้เด้อพี่ๆเด้อชุดสามตัวนี้ บ่ได้นะครับผมชุดสามตัวนี้เพิ่นมาเน้นตัวนี้ให้นะครับผมเนาะตัว มันมาออกทางผลบอกครับผม นี่เอามาแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้เด้อพี่ๆเด้อเห็นกันแล้วเนาะครับผมเนาะเออเห็นกันแล้วสถิติก็ดีนะครับผมก็ตามนี่แหละพี่ๆอยากลองเอาไปเป็นแนวทางลองติดตามได้เบิ่งได้พี่ๆเด้อนี่สถิติก็ดีนะครับผมเนาะเอาสำหรับในวันนี้มาแล้วนะครับผมหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้นะครับผมเนาะพี่ๆครับผมท่านใดที่รอติดตามกันอยู่เด้อพี่ๆเด้อเอาเบิ่งเอานะครับผมน้องมาลงให้แล้วนะครับผมเนาะ เอาแคปหน้าจอกันได้เลยนะครับผมแคปหน้าจอไว้เป็นข้อมูลกันได้นะครับผมเนาะ กันลืมนะพี่ๆเด้อกันลืมนะครับผมเผื่อพี่ๆมักจุดนี้เอาลองเบิ่งนะครับผมนี่มาแล้วนะครับผมสำหรับเลขเด็ดอาจารย์แดงหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมนี่ เออเลขเด็ดฟันธงนะครับผมเนาะ ให้สามนะพี่ๆเด้อเด่นสามกับเด่นสี่นะครับผมงวดนี้ให้สองตัวมาคือเก่านะครับผมจับคู่เน้นให้นะครับผมสามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปดชุดสามตัว สี่สามเจ็ด สี่สามเจ็ด ห้าสามเจ็ด หกสามเจ็ด แปดสามเจ็ดรู้สึกว่าเพิ่นจะเน้นชุดบนนี่พี่ๆเนาะชุดนี้เด้อพี่ๆเด้อนี่สามเจ็ด นะครับผมชุดสามตัวนี่สามตัวบนเพิ่นเน้นสามเจ็ดเห็นบ่ครับผมนี่พี่ๆลองเบิ่งนะครับผมมักบ่ครับผมมักน้ำเพิ่นบ่ถ้ามักชุดนี้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเป็นข้อมูลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้เด้อพี่ๆเด้อเอานะครับผมน้องมาลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะให้ใช้สติในการตัดสินใจเอาดีๆเด้อพี่ๆเด้อเอาเขาบ่เขาบ่ว่ากันนะพี่ๆเนาะทุกแนวทางทุกการเสี่ยง โชคเสี่ยงดวงทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับผมเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมพี่ๆครับผมอย่าลืมนะพี่ๆเด้อถามมักถ้าถึงใจก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้ำนะครับผมพี่ๆครับผมถ้าพี่ๆท่านใดเด้อพี่ๆเด้อถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางชุดใดที่ผมมาลงให้แล้วหรือหาบ่เจอที่ผมมาลงให้ก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เด้อพี่ๆเด้อเดี๋ยวผมจะไปนำมาให้ให้นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะไปมาเสนอให้เด้อพี่ๆเด้อไปคนมาให้นะครับผมถ้าพี่ๆชอบชุดใดก็อย่าลืมนะครับผมเนาะเอา มีสำนีนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมอายุดีมีแห้งมันๆปังๆกันอีกทุกคนเด้อพี่ๆเด้อขอบคุณครับผม